นิทานแม่ตาบอด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อว่า ยายแก้ว เธอตาบอดตั้งแต่ยังสาว แต่ก็ไม่เคยท้อแท้ในชีวิต ยายแก้วมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่า พงษ์ซึ่งเธอรักสุดหัวใจ แม้จะลำบากอย่างไร ยายแก้วก็พยายามเลี้ยงดูพงษ์ให้เติบโตมาอย่างดีที่สุด พงษ์เติบโตมาในความรักของแม่ แต่เมื่อเขาเริ่มโตขึ้นความรักนั้นกลับจางหายไป เพราะเขาเริ่มอายที่มีแม่ตาบอด ทุกครั้งที่เพื่อนบ้านพูดถึงแม่ของเขาในทางลบ พงษ์จะหงุดหงิดและแสดงท่าทีเย็นชากับแม่ตัวเอง วันหนึ่งพงษ์เริ่มมีความคิดว่าเขาไม่อยากดูแลแม่อีกต่อไป เขารู้สึกว่าแม่เป็นภาระ และอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระ เขาคิดแผนที่จะกำจัดแม่โดยไม่รู้สึกผิด แม่ครับ พงษ์พูดเสียงเรียบ ผมจะพาแม่ไปเที่ยวในป่า พักผ่อนบ้าง แม่จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ยายแก้วได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้มอย่างดีใจ จริงหรือจะลูก แม่ดีใจจังที่ลูกจะพาแม่ไปเที่ยว พงพายายแก้วเดินทางเข้าไปในป่าลึกที่ห่างไกลจากหมู่บ้าน เขาแซงทำเป็นพูดคุยอย่างอบอุ่นเพื่อไม่ให้แม่ระแคะระคายอะไรเลย เมื่อถึงกลางป่า พงพายายแก้วนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ แม่รอตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาอาหารมาให้ ได้จ้ะลูก ยายแก้วตอบด้วยเสียงอ่อนโยน แต่พงไม่ได้ตั้งใจจะกลับมา เขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เขารู้สึกโล่งใจที่กำจัดภาระนี้ออกไปจากชีวิต ยายแก้วนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั้น ด้วยความไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเพียงแต่คิดว่าลูกชายของเธอจะกลับมาอย่างแน่นอน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แดดร้อนเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นอากาศเย็นของยามเย็น แต่พงยังไม่กลับมา ยายแก้วนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยความหวัง เธอคิดว่าลูกชายอาจหลงทางหรือกำลังเตรียมของบางอย่างเพื่อทำให้เธอประทับใจ พง ลูกแม่ ทำไมไปนานจังนะ ยายแก้วพูดพึมพำกับตัวเอง มือค่อยๆ ลูบห่อข้าวเหนียวที่พกติดตัวมา เธอหยิบขึ้นมากินเพื่อประทังความหิว เมื่อถึงยามค่ำคืน ป่าเริ่มมืดลง เสียงสัตว์ป่าดังก้องไปรอบทิศ ยายแก้วเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ เธอพยายามใช้ไม้เท้าคลำทางเดินเพื่อหาที่ปลอดภัย แต่ก็ล้มลงหลายครั้งเพราะพื้นป่าเต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหิน พง ลูกอยู่ไหน ทำไมแม่รู้สึกกว่าลูกไม่กลับมา น้ำเสียงของยายแก้วเริ่มสั่นเครือ ในขณะเดียวกัน พงกลับมาถึงหมู่บ้าน เขารู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครถามถึงแม่ของเขา เขาใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเริ่มหลงไหลในชีวิตใหม่ที่ไร้ภาระ หลายวันผ่านไป ยายแก้วยังคงพยายามเอาชีวิตรอดในป่า เธออาศัยกินผลไม้ป่าและดื่มน้ำจากลำธารเล็กๆ เสียงลมพัดใบไม้และเสียงนกกลางป่ากลายเป็นเพื่อนที่เธอคุยด้วย วันหนึ่งในขณะที่ยายแก้วกำลังพักอยู่ใต้ต้นไม้ มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา ชายคนนั้นชื่อว่า ลุงเดช เขาเป็นคนป่าที่ออกมาหาสมุนไพร เมื่อเห็นยายแก้วนั่งอยู่ในสภาพโทรม ลุงเดชจึงรีบเข้าไปช่วย ยายจ๊ะ ยายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ป่านี้อันตรายนะ ลุงเดชถามด้วยความเป็นห่วง แม่ถูกลูกพามาปล่อยไว้ที่นี่ แต่แม่ก็ยังเชื่อว่าลูกต้องกลับมาหาแม่ ยายแก้วตอบด้วยเสียงที่แฝงความเศร้า ลุงเดชได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสะเทือนใจ เขาจึงตัดสินใจพายายแก้วกลับไปยังบ้านของเขาในป่าที่ไม่ไกลนัก เขาปฏิบัติต่อยายแก้วเหมือนญาติผู้ใหญ่และดูแลเธออย่างดี เวลาผ่านไป พงเริ่มรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำ แม้จะพยายามลืม แต่ภาพของแม่ที่ยิ้มให้เขาเสมอกลับตามหลอกหลอนในความฝัน หลังจากที่พงทิ้งแม่ไว้ในป่า แม้จะรู้สึกโล่งใจในตอนแรก แต่ความรู้สึกผิดกลับเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขา ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านบ้านที่เคยอยู่กับแม่ ความเงียบงันทำให้เขานึกถึงเสียงของแม่ที่เรียกชื่อเขาด้วยความรัก พงลูกกินข้าวหรือยังจ๊ะ เสียงนั้นก้องในหัวของเขาทุกครั้งเมื่ออยู่ลำพัง แม้เขาจะพยายามสนุกสนานกับเพื่อนในหมู่บ้าน แต่หัวใจก็ไม่เคยสงบ ในคืนหนึ่ง พงฝันร้าย เขาเห็นภาพแม่เดินอยู่ในป่ามืด มือทั้งสองข้างยื่นออกมาราวกับจะขอความช่วยเหลือ เสียงแม่ร้องเรียกเขาด้วยความเจ็บปวด พง ช่วยแม่ด้วย พงสะดุ้งตื่นขึ้นในเหงื่อชุ่มตัว เขาเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นผิดมหันต์ เขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทของเขาฟัง แต่กลับถูกต่อว่าอย่างรุนแรง พง แกทำแบบนั้นได้ยังไง แม่แกเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เด็ก ยังไงเธอก็คือแม่ของแกนะ คำพูดของเพื่อนยิ่งทำให้พงรู้สึกผิดมากขึ้น เขาตัดสินใจว่าต้องกลับไปตามมาหาแม่ แม้จะกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่เขาก็ไม่สามารถทนกับความรู้สึกผิดนี้ต่อไปได้ ยายแก้วเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ในบ้านของลุงเดช แม้เธอจะยังคิดถึงลูกชาย แต่ความอบอุ่นจากการดูแลของลุงเดชทำให้เธอเริ่มมีรอยยิ้มอีกครั้ง วันหนึ่ง ลุงเดชพูดขึ้น ยายแก้ว อย่าโกรธลูกเลยนะ คนเรามันผิดพลาดกันได้ แต่ถ้าเขากลับมายายจะให้อภัยเขาไหม ยายแก้วยิ้มบางๆ น้ำตากลอ แม่เป็นแม่ ต่อให้ลูกทำผิดยังไง แม่ก็ให้อภัยได้เสมอ แม่แค่หวังว่าเขาจะกลับมา ไม่ใช่เพราะแม่โกรธ แต่เพราะแม่ห่วงเขาเหลือเกิน พงเริ่มออกเดินทางเข้าไปในป่า เขาพยายามจำเส้นทางที่เคยพาแม่มา แต่ป่ากลับดูเปลี่ยนไป มันมืดครึ้มและน่ากลัวกว่าที่เขาจำได้ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงของสัตว์ป่า และความเงียบงันที่กดดัน แม่ แม่อยู่ไหน พงตะโกนเรียกเสียงดัง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เขารู้สึกหวาดกลัวว่าตนเองอาจจะสูญเสียแม่ไปตลอดกาล ในขณะที่พงหลงทาง เขาได้พบกับลุงเดชโดยบังเอิญ ลุงเดชจำพงได้ทันทีจากคำบอกเล่าของยายแก้ว นี่แกใช่ไหม ลูกชายยายแก้วที่พาแม่ตัวเองมาปล่อยไว้กลางป่า ลุงเดชพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พงรู้สึกตกใจและอับอาย ใช่ครับ ผมมาที่นี่เพื่อตามมาหาแม่ ผมรู้ว่าผมทำผิดมหันต์ได้โปรดช่วยผมด้วย ลุงเดชมองพงด้วยสายตาที่เข้มงวด ก่อนจะพูดว่าถ้าอยากได้แม่คืน แกต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าแกสำนึกจริง ลุงเดชมองพงด้วยสายตานิ่ง ก่อนจะตัดสินใจพาเขาไปที่บ้านกลางป่าซึ่งยายแก้วพักอาศัยอยู่ แต่ระหว่างทาง ลุงเดชไม่พูดอะไรมากนัก มีเพียงคำถามเดียวที่ทำให้พงสะอึก แกทำแบบนั้นลงไปได้ยังไง แม่แกเลี้ยงดูแกมาทั้งชีวิต แกไม่เคยรู้เลยเหรอว่าเขารักแกแค่ไหน พงก้มหน้าด้วยความอับอาย น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา ผมรู้ครับ แต่ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าแม่เป็นภาระ ผมผิดไปแล้ว ผมอยากขอโทษแม่ ลุงเดชพยักหน้าเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้น แกต้องแสดงให้แม่แกเห็น ไม่ใช่แค่พูด เมื่อมาถึงบ้านของลุงเดช พงมองเห็นแม่ของเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้บ้าน มือของเธอค่อยๆ ลูบเสื้อผ้าเก่าๆ ราวกับพยายามสัมผัสถึงอะไรบางอย่าง ใบหน้าของเธอดูซูบผอมแต่มุมปากยังคงยิ้มอ่อนโยน แม่ พงพูดเบาๆ น้ำเสียงสั่นเครือ ยายแก้วสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะเอียงหน้ามาทางเสียงที่คุ้นเคย พง ลูกจริงๆ หรือ แม่คิดว่าลูกจะไม่กลับมาแล้ว พงทรุดตัวลงตรงหน้าของแม่ น้ำตาไหลพราก แม่ครับ ผมขอโทษ ผมทำผิด ผมไม่ควรทิ้งแม่ไปผมมันคนเลว ยายแก้วเอื้อมมือมาจับใบหน้าของลูกชาย เธอลูบเบาๆ น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอเช่นกัน ลูกแม่ ลูกกลับมาก็ดีแล้ว แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่แค่กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย คำพูดของแม่ทำให้พงสะอึก เขารู้สึกผิดยิ่งกว่าเดิมที่แม่ยังห่วงใยเขา ทั้งที่เขาเคยทิ้งเธอไว้ในป่า หลังจากนั้น พงตัดสินใจที่จะอยู่ดูแลแม่ที่บ้านของลุงเดช เขาเริ่มต้นด้วยการเก็บฟืนหาน้ำและทำอาหารให้แม่ทุกวัน แม้จะเหนื่อยยากแต่เขาก็ไม่เคยปริปากบ่นเพราะรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่เขาควรทำ ลุงเดชสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวพง เขาจึงให้คำแนะนำเพิ่มเติม ชีวิตคนเราไม่ได้วัดกันที่ความผิดในอดีต แต่วัดกันที่ว่าเราแก้ไขมันยังไง พงเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจ และพยายามทำทุกอย่างเพื่อชดเชยสิ่งที่เขาเคยทำกับแม่ วันหนึ่ง พงพาแม่เดินเล่นในสวนหลังบ้าน เขาพยุงแม่อย่างทนุถนอมและพูดคุยเรื่องราวในวัยเด็ก แม่ครับ ผมจำได้ว่าแม่เคยร้องเพลงกล่อมผมตอนเด็กๆ ร้องให้ผมฟังอีกได้ไหมครับ ยายแก้วยิ้มอย่างอบอุ่น เธอเริ่มร้องเพลงเบาๆ แม้เสียงจะแหบพร่า แต่ความอบอุ่นในน้ำเสียงของเธอก็ทำให้พงน้ำตากลอ เสียงเพลงนั้นดังก้องไปทั่วป่า ราวกับเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้พงรู้ว่า ความรักของแม่ไม่มีเงื่อนไข ต่อให้ลูกทำผิดเพียงใด แม่ก็พร้อมจะให้อภัยเสมอ หลังจากพงได้กลับมาอยู่กับแม่ และได้รับการให้อภัย ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเลิกคิดถึงแต่ตัวเอง และเริ่มทุ่มเททุกสิ่งเพื่อชดเชยความผิดในอดีต เช้าวันหนึ่ง พงตัดสินใจออกไปหาสมุนไพรในป่าเพื่อรักษาอาการไอเรื้อรังของแม่ ลุงเดชแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย พงทางนั้นไม่ง่ายนะ แกแน่ใจว่าจะไปเอง ลุงเดชถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย ครับลุง ผมต้องทำเพื่อแม่ ถึงจะลำบากแค่ไหนผมก็ยอม พงตอบด้วยความมุ่งมั่น การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค พงต้องเผชิญกับฝนตกหนัก ลื่นล้มบนทางลาดชัน และยังถูกทากกัดจนเลือดออก แต่เขาก็ไม่หยุด จนในที่สุดเขาก็ได้สมุนไพรที่ต้องการกลับมา เมื่อเขานำสมุนไพรนั้นมาทำเป็นยาให้แม่ ยายแก้วรู้สึกซาบซึ้งจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ลูกแม่ ลูกเปลี่ยนไปจริงๆ แม่ดีใจเหลือเกิน แม้พงจะกลับมาดูแลแม่ แต่เขายังคงต้องเผชิญกับคำพูดจากชาวบ้านที่รู้เรื่องที่เขาเคยทำ พวกเขาต่างวิจารณ์และต่อว่าเขาอยู่เสมอ ไอ้พงมันเคยทิ้งแม่ไว้กลางป่า กลับมาทำเป็นคนดีตอนนี้ มันไม่ง่ายหรอกที่จะลบล้างความผิด พงได้ยินทุกคำพูด แต่เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบและใช้การกระทำพิสูจน์ตัวเอง เขาช่วยเหลืองานในหมู่บ้าน ดูแลผู้สูงอายุ และไม่โต้ตอบคำพูดร้ายๆเหล่านั้น วันเวลาผ่านไป ความทุ่มเทของพงเริ่มทำให้ชาวบ้านเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เสียงคำพูดค่อยๆ ลดลงและหลายคนเริ่มยอมรับเขาอีกครั้ง เองทำดีแล้วพงข้าดูออกว่าที่เองทำทั้งหมด มันมาจากใจจริง ลุงเดชพูดพร้อมกับตบบ่าของพง ยายแก้วที่เคยคิดว่าตัวเองถูกลูกทอดทิ้ง กลับมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขอีกครั้ง เธอภูมิใจในตัวลูกชายที่เรียนรู้จากความผิดพลาด และไม่ยอมแพ้ต่อการแก้ไขตัวเอง วันหนึ่งในตอนเย็นยายแก้วพูดขึ้น พง แม่ดีใจที่ได้เห็นลูกเติบโตไม่ใช่แค่ร่างกายแต่ในจิตใจของลูกด้วย พงจับมือแม่ไว้แน่น แม่ครับ ผมสัญญาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ทอดทิ้งแม่อีก คำสัญญานั้นไม่ได้เป็นแค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นคำมั่นที่พงรักษาไว้ตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เกินจะบรรยาย ต่อให้ลูกทำผิดเพียงใด แม่ก็พร้อมให้อภัยเสมอ และสำหรับลูก การสำนึกผิดและแก้ไขสิ่งที่ทำผิดคือเส้นทางสู่การไถ่บาปและความสงบสุขในจิตใจ